จ้าเพื่อนๆวันนี้ก็เยอะเหมือนเดิมนะคะเก้าสิบแปดตัน ขาดสองตันครบร้อย ทีมงานสอดแจ้งคือเก่าแล้วเพื่อนๆมาจ้าเนี่ย ใช่หมดเลยนะคะเนี่ยแต่ว่ามีอยู่สองทีมจ้า พนักงาน ตอนนี้เขาก็จะมาเริ่มแพ็คกล่องกันค่ะเพื่อนๆมาแพ็คกล่องกันค่ะก็คือ พากันแบกกันบ้างสิล่ะ กล่องอยู่ในในพูดสุดๆคุณพี่น้องเลย แล้วก็พากันแบกมาคนละมัดละมัดละมัดมาซอยกันแกะ ซอยกันประกอบ วันนี้ลูกชายข่อยบ่ลงเป็นฝีอยู่หัวเข่าสองมือเราเฮ็ดงานบ่ได้ เมื่อวานเมื่อคืนก็ลงปะบ่ปะปะซอ ตอนนี้ก็ลงแล้วบ่ได้ลงอีกคือเก่ามื้อนี้ไข้พร้อม ย่านได้พาลูกกลับบ้านก่อนกำหนดอยู่พี่น้องจ๋า เก็บรถก่อนยายน้อยขับรถเอาของไปไว้ นี่ก็คือการประกอบกล่องนะคะ
เพิ่นบอกให้มาเฮ็ดล่าง
บ่มีทางเดิน
ไม่ได้กินแล้วสั่งว่ามาเฮ็ดข้างล่างทำมาถึงเฮ็ดเป็นเพิ่ม
<laughs> พื้นที่แห่งหน่อยบ่เอาใส่มาใส่ประกอบไปพร้อมเว้ยมันจะได้เก็บไปพร้อม
เดี๋ยวแบกพ่อกองได้ไหมแบกไป
เพราะว่าถ้ามันพื้นที่มันมีหน่อยไหมเอาใส่มาใส่เราออกไปพร้อมเลยมันจังบ่ขวาง ไปจ้าเพื่อนๆยายน้อยก็จะไปประกอบน้ำมูกกันแล้วนี่ก็ได้ ไปประกอบกล้องกันค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้ไปพูละมัดละมัดละเดี๋ยวยายน้อยมาในจากมัดน้ำมูอยู่ อยู่ประมาณนี้นะคะประกอบกล้องกันจ้า พับเสร็จแล้วก็มาเย็บตูดจ้าเพื่อนๆพนักงานมือยิงนะคะเนี่ยมือตี เย็บตูด อันนี้ยังบ่เร็ว อันนี้บ่เป็นมือโปรอันนี้มือโปร มือโปรมือโปรป่วย วันนี้มือโปรป่วย เอาคือบ่ติดแต่โอดอาร์ตงัด ลูกเบิด พกลูกไว้คือจังไงโอดได้ไหม เมื่อนี้ขอขอเอาไอ้นี่จากน้อยก่อนเด้อเพื่อนๆอย่าว่าอย่าว่ายายน้อยเด้อ มื่อนี้ขอเก็บคลิปซะหน่อย เดี๋ยวจะลงยังไม่ได้ลงหลายวันแล้ว นี่นี่อันนี้ช่างแมนมือโปรของแท้เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่นี่ นี่มือโปรนะคะนี่มือโปร
โอ้ยจะได้ออกอะไร
มือโปร กดไปลิฟต์เลยแบบนี้ นี่ละมือโปรโตแท้ มือโปรโตแท้ได้เนี่ย ผู้ใดอย่ามาเจาะแจ้นะปืนอยู่ในมือนะเนี่ย <laughs> มือโปรของแท้ค่ะเนี่ย
จำเป็นจำเป็น
พนักงานเขา มือโปรบ่มี จากที่เย็บตูดไปแล้ววันนี้ก็จะมาใส่ใส่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้พนักงานใส่ไส้นะคะ หยอดใส่ก่อนจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็มือโปรสำหรับใส่ใส่นะคะเนี่ย ใส่ไส้แต่ยังไม่ได้กรอกไส้เอาใส่ไส้แล้ว แต่พนักงานกรอกใส่ใส่พวกนี้ เย็บตูดแล้วก็กรอกใส่แล้ววันนี้ก็จะมาใส่ใส่จ้าเพื่อนๆ หลังจากหยอดใส่ไปแล้วเพื่อนๆก็มายัดใส่บัดนี้ อันนี้พนักงานยัดไส้นะคะ <laughs> อันนี้พนักงานยัดใส่ดิ มายัดใส่กันจ้าเพื่อนๆรายการต่อไปยัดใส่ ว่าจะได้ไป ขายไส้ ว่าจะได้ไปขายใช้หลายขั้นตอนจ้าเพื่อนๆเบิ่งเนี่ย ยัดใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ พากันยัดใส่แล้ว จะเป็นประมาณนี้ ยัดเสร็จแล้วเขาก็มาเลี้ยงขึ้น เป็นอย่างนี้จ้ะเพื่อนๆเลี้ยงให้เป็นตั้งที่ตั้งหนึ่งประมาณห้าใบ ห้ากล่อง อันนี้คือพนักงานเก็บแล้วก็ไปเก็บเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้แล้วรอเอาลูกทุเรียนใส่ข้างในเป็นรายการต่อไปจ้า อ่ามาเย็บกันต่อเลยจ้ะเพื่อนๆกล่องไม่พอนะคะ ต้องเย็บเพิ่มอีกประมาณห้าร้อยกว่ากล่อง เย็บไปแล้วห้าร้อย นี่มือยิงมือปืนหลายเยอะจังมือนี่ ยิงเยอะเลย มาใส่ไส้กันต่อ ถ่ายวิธีการทำกล่องจ้าเพื่อนๆวิธีพับกล่อง ว่าจะได้ใส่หมากทุเรียนต้องใช้เวลานะคะพับกล่องประมาณสองชั่วโมง ว่าสัตว์ ประมาณชั่วโมงกว่าๆหนึ่งละเพื่อนๆกล่องหลายเติบ เป็นพัน พันกว่าใบ อันนี้คือพนักงาน อันนี้มือปืน มือปืนฝึกหัด พอยิงแล้วก็มาหงายกล้องขึ้นจ้าเพื่อนๆวิธีหงายกล่องแล้วก็ไปเอาใส่มาหยอดจ้าเพื่อนๆ เตรียมโตจ้าเพื่อนๆ เตรียมโตแพ็คกล่อง วัยรุ่นเริ่มเซ็งละใหญ่แต่กล่อง <laughs> ใหญ่แต่กล่องวัยรุ่นเซ็งแล้วเดี๋ยวก็ใหญ่กล่องใหญ่กล่องอันนี้ก็ใหญ่ ใหญ่มารถนี่เขามาแล้ว จะมาเสียบตูดไว้ใกล้ๆนะ วันนี้ไม่เยอะเบาๆเก้าสิบแปดตันแค่นั้นเอง ลบกาแฟละ โอกาสสอดเศร้า ทีมงานสอดแจ้งจ้าเพื่อนๆ ตีสามแล้วเพื่อนๆบ่ทันได้แล้วอยู่นะคะ ก็สิเจาะ โตฮอดแจ้งคือเก่าล่ะ เพื่อนๆเอ้ย สอดแจ้ง เราไม่สว่างเราไม่ได้นอน สว่างแล้วพี่น้อง ยังบ่ไปฮอดไสเลยจ้าคาแต่ง่วงกันอยู่ สว่างแล้วนะจ๊ะ แจ้งแล้วเนี่ย ตะเวนแยงตาแล้ว ตะเวนขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ อาจารย์เพื่อนๆสรุปแล้วตอนนี้ก็สิบโมงเช้าแล้วก็ยังบ่แล้วนะคะ ก็เบรกไว้ก่อนจ้าเพื่อนๆไปพักผ่อนก่อนแล้วค่อยมาทำใหม่ มื้อแลงพุ่นละ หรือบ่ายๆก็ยังบ่รู้ตอนนี้ก็คือพักก่อนจ้าเพื่อนๆข้าวเช้าบ่ทันได้ฉันเลย เรายังไม่ได้นอนนะจ๊ะสิบโมงเช้าแล้ว งานของเราก็สำเร็จ เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดี แต่ตอนนี้มีปัญหาคือทำไม่เสร็จ เพราะงานมันเยอะมาก อยากอาบน้ำแล้ว สิบโมงเช้าไปนี่ ดูพนักงาน
อะไรตายอ่ะ
<laughs> พอเสร็จงานดูสภาพแต่ละคน เบิ่งสภาพแต่ละคนเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บางคนก็ตาลอยตาเม่อไปแล้วจ้ะนี่ ไปอาบน้ำก่อน
ดูดิกล้อง
อาจจะเพื่อนๆสรุปแล้ว ตอนนี้ก็สิบโมงเช้าแล้วก็ยังบ่แล้วนะคะ ก็เบรกไว้ก่อนจ้าเพื่อนๆ ไปพักผ่อนก่อนแล้วค่อยมาทำใหม่ มื้อแลงพุ่นละ หรือบ่ายๆก็ยังบ่รู้ตอนนี้ก็คือพักก่อนจ้าเพื่อนๆข้าวเช้าบ่ทันได้ฉันเลย เรายังไม่ได้นอนนะจ๊ะสิบโมงเช้าแล้ว งานของเราก็สำเร็จ เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดี แต่ตอนนี้มีปัญหาคือทำไม่เสร็จ เพราะงานมันเยอะมาก อยากอาบน้ำแล้ว สิบโมงเช้าไปนี่ ดูพนักงาน
อะไรตายอ่ะ
<laughs> พอเสร็จงานดูสภาพแต่ละคน เบิ่งสภาพแต่ละคนเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บางคนก็ตาลอยตาเม่อไปแล้วจ้ะนี่ ไปอาบน้ำก่อน
Think of you when I'm going to bed. When I wake up, think of you again. You are my homie, lover and friend. Exactly why you light me up inside. Like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me, think of you when I'm going to bed. When I wake up, think of you again. You are my homie, lover and friend. Exactly why you light me up inside. Like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนสายๆพบกับยายน้อยคือเก่านะคะ ยายน้อยก็ออกมาจากบ้าน มาหารับจ้างจ้ะเพื่อนๆว่างจากงานไร่งานสวนก็มาเฮ็ดนี่ละ ส่วนมากคนแถวบ้านยายน้อยก็ฮอดยามเดือนนี้เดือนเมษาหรือว่า เดือนเมษานี่แหละเพราะเดือนเมษามันจะได้ลงช่วงจันทร์ ก็มาพากันมาเฮ็ดทุเรียนจ้ะเพื่อนๆมาแพ็คกล่องทุเรียน ทุเรียนแพ็คกล่องส่งนอกนะคะ โรงนี่ใหญ่มากจ้ะเพื่อนๆยายน้อยก็เคยมาสองรอบสามรอบนี่แหละล่ะ มาเฮ็ดพอได้เงินใช้ยามลูกเปิดเทอมเปิดเทอม พอได้ใช้ได้ซื้ออยู่จะมารับจ้างก็ได้ แต่ว่าถ้า ถามว่าเฮ็ดงานบักทุเรียนนี่เป็นจั่งใดบอกได้เลยว่าหนักมาก มากถึงมากที่สุดถ้าใจบ่สู้ร่างกายบ่พร้อมขอร้องอย่ามานะคะ เพราะบางครั้งมันอาจจะสอดแจ้ง บางทีก็แจ้งติดแจ้งติดแจ้งก็มีนะจ๊ะสองสามแจ้งก็มีติดกัน บางทีก็ ถ้าของบ่หมดภายในมื้อมื้อเดียว ก็ต้องเฮ็ดตั้งแต่เช้าฮอดเช้าแล้วก็ เกือบเกือบแลงพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยกว่ามันจะเบิดถ้าแรงงานน้อยนะคะ เพราะว่าคนงานแบบ บางทีเขาก็หาคนหาทีมชุดอื่นมาเสริม เพราะว่าของมันเยอะ แต่มื้อนี้ก็บ่รู้ว่าเขาจะหาทีมมาเสริมบ่ ของก็หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆไปอยู่นี่ก็พอได้อยู่จ้ะ พอได้ใช้ได้ซื้ออยู่นะคะมาแต่ละปีแต่ละรอบ แต่ว่า ว่าสิจ่าย บ้าน บ้านบ้าน แต่ละ นี้ บ้านแย่ แย่ งาน งานจ้างแบบนี้ล่ะจ้ะ จ้ะ บ้านยายน้อยก็มากันซุปีล่ะจ้ะฮอดเดือนเมษาก็สิพากันลงมาจันทน์บ่จันทน์ก็ระยองมีสองหม้องนี่ล่ะฮอดเดือนกรกฎาสิงหาก็จะลงชุมพรลงใต้ แต่ว่ายายน้อยก็เคยได้ไปนำเขาครั้งหนึ่งอยู่ลงไปชุมพรแต่ว่ามาระยะหลังนี่บ่ได้ไปเพราะว่างานไร่ก็เยอะ ช่วงนี้งานไร่ว่างก็ลงมาหาทำงานนี่ล่ะจ้ะ มากับลูกชายสองคนพอได้ค่าขนมจ้ะเพื่อนๆ อยู่ประมาณนี้แพกทุเรียนส่งนอกจ้า
ได้แดงไปเลย
อืม ว่าท้องเสียบ่เด้
เอียน อีอ้วนมันเที่ยวผักไรยายนะยายนานแล้วไปเลย แม่เอ้ยกลับบ้านเด้อลูกเอิ้นใส่หมอนหนึ่งแล้ว ลูกยายนะ อีอ้วนมันบอกกลับบ้านไปหาลูกมันจะเบียอะไร บัวมันก็อยู่เฮียนเรียกขันนั่นล่ะ